สวัสดี
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ผมแอลมอนครับ
สวัสดีครับผมโปรเกรสครับ
สวัสดีครับผมกิตครับผม สวัสดีครับผมภพครับ
สวัสดีครับ NJ ครับ
สวัสดีครับผมโตโต้ครับ
สวัสดีครับผมโฟล์คครับ
งานวันนี้หน่อยเป็นอีกหนึ่งวันพิเศษเนาะที่ได้มาเจอกับแฟน
ใช่ครับ วันนี้ก็รู้สึกว่าคนมาค่อนข้างที่จะ
เยอะ
เยอะ ก็ตื่นเต้นไหมม่อน
ตื่นเต้น
ขาสั่นเลยตอนนี้เนี่ย
เป็นไงบ้างความรู้สึกแต่ละคนเลย
ก็ดีใจครับที่ เราก็อันนี้ถือว่าต้นปีไหมอะ
ต้นปี
โอเคก็ถือว่าดีใจที่เปิดต้นปีมาเราได้เจอพี่ๆแฟนๆเยอะขนาดนี้
ก็เรียกได้ว่ามีทั้งหน้าใหม่หน้าเก่าที่แบบว่า มาเจอกันวันนี้นะครับก็ถ้าสมมติว่าใครที่เพิ่งมาใหม่ก็ฝากตัวพวกเราด้วยนะครับถือว่าเริ่มต้นปีไปด้วยกันอย่างดีแล้วกันครับผมใช่ประมาณนี้
ความรู้สึกของเราทุกคนเนาะ
อ๋อรู้สึก ตื่นเต้นมากครับเพราะว่ามันก็เป็นอีกงานนึงที่คนเยอะมากครับก็ได้เจอได้อยู่กับพวกเราทั้งหมดนะครับแล้วก็ อยู่กับพี่ๆแฟนคลับครับ
ครับก็อยากขอบคุณพี่ๆทุกคนนะครับตอนนี้ก็ซีรีส์จบไปตั้งแต่ปีที่แล้วแต่ว่าวันนี้พี่ๆทุกคนก็มาอย่างแบบเยอะมากผมขอบคุณจริงนะครับที่มาร่วมงานในวันนี้ขอบคุณนะครับ
ครับก็ ตื่นเต้นเป็นธรรมดาครับเพราะวันนี้ก็ถือว่าเป็นงานที่ทางพวกเราก็ อยากจะแบบจัดให้เป็นของขวัญเล็กน้อยสำหรับแฟนคลับทุกคนนะครับก็ต้องตื่นเต้นแล้วก็ดีใจทุกคนที่มา
ก็ด้วยเป็นงาน Thanksgiving ครับก็รู้สึกขอบคุณทุกคนสำหรับสิ่งที่ผ่านมาครับแล้วก็ขอฝากติดตาม ศิลปินทั้ง 27 คนแล้วก็ไทย TIA51
งานวันนี้มีความพิเศษอะไรมาให้กับแฟนๆบ้าง
วันนี้ความพิเศษก็ ยังไงก็อาจจะมีแบบ ร้องเพลง นิดหน่อย
เรียกได้ว่ามีโชว์ด้วยครับ
มีโชว์
พวกเราทุกคนเตรียมโชว์มาแบบว่า
โชว์เต้นไหมโชว์เต้นปะ
เต้นผมว่าไว้งานสำคัญกว่านี้ดีกว่าครับผมใช่ใช่ใช่
อันนี้ก็สำคัญ
คือวันนี้สำคัญมากแต่ว่าเต้นคือสำคัญหมายถึงขาผมมันไม่สำคัญตรงนี้
แล้วความที่วันนี้เราจะเป็นเหมือนแบบขอบคุณแฟนๆอะไรอย่างเงี้ย เราแบบว่าอยากจะส่งความขอบคุณยังไงบ้าง
คำขอบคุณเหรอรู้สึกว่า ยังไงดีอ่ะอยากขอบคุณพี่แฟนคลับทุกคนที่ ต้องพูดเรื่องความทรงจำแรกที่เราได้เจอแฟนคลับเนาะถ้าแบบได้เจอเป็นสองคนแรกน่าจะเป็นผมกับม่อนที่ได้เจอ น่าจะเป็นที่ ห้างข้างๆใช่ไม่ ถ้าได้เจอแบบรวมๆ
ถ้าเจอ Official ก็
official ก็แบบเป็นงานเหมือนเป็นงานซีรีส์วายนะครับ แล้วเราก็แบบได้เจอแฟนคลับเป็นครั้งแรก ตอนนั้นก็แบบเงอะงะถ่ายรูปก็มีแค่2นิ้วกับ แบบนิ้วโป้งใช่ <laughs> ก็รู้สึกว่าเราก็ผ่านอะไรด้วยกันมาเยอะพอสมควรครับทั้งทีมงานทั้งแฟนคลับอะไรอย่างเงี้ยทุกคนก็เหยินเลย
แสดงว่าวันนี้ก็คือจะไม่ได้มีสองท่าถ้าเกิดว่าใครถ่าย
ออกมาก
moment นี่คือจะหลายท่าเลย
หลายท่าเลย ก็ใช่
อยากได้ท่าไหนก็ request มา
request มาเลย
ดีกว่า
มันเติบโตยังไงบ้างทุกคนผ่านแล้วซีรีส์ก็จบไปแล้วแต่ว่าแฟนคลับก็ยังอยู่กับเราเรื่อยๆเลย
เติบโตยังไงบ้างก็โห
แบบการพัฒนาของเราดีกว่า ก็แบบอาจจะมีแบบเรียนเต้นเรียนร้องเพลงอะไรเงี้ยก็ แบบมีการพัฒนามากขึ้น พัฒนาแบบเรื่องแบบการแสดงอะไรเงี้ยเวลาแบบเราเข้ากองเราก็แบบมีประสบการณ์ในการเข้ากองมากขึ้นอะไรเงี้ยครับ
เรารู้ว่าเวลาเข้ากองไปต้องทำอะไรบ้างดีกว่า
ใช่ใช่
เตรียมตัวยังไง
อ๋อแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือแบบการ entertain แฟนคลับเราเริ่มแบบบางอย่างเราเริ่มจับจุดแฟนคลับได้ไงบางคนเนี่ยบางคนแบบ
ก็
เออเหยินเลยเหยินเลยอะไรเงี้ยใช่ไหมมันต้องแบบใช้เหยินเหยินไหม
ยังไงยังไงยังไง เราจับจุดคอนแทคยังไงให้มันจะ
บางทีแบบบางคนเขาแบบ
พูดอีกแล้วอย่าฟันใกล้ฉัน
เขินๆเราก็ไปหยอดหยอดใส่เขาหน่อยเขาเขินแบบตายไปเลย
อาจจะใช้คำว่าแบบ แรกๆอ่ะเรายังไม่ชินกับการที่มีพี่เพื่อนแฟน
ใช่ เราไม่เราด้วยความเราอายเราแบบเราไม่รู้ว่าแบบเราทำไปแล้วมันจะผิดหรือเปล่าเราจะทำอะไรดี แต่หลังๆรู้สึกว่าแบบการที่แบบคิดมากเกินไปมันจะกลายเป็นแบบไม่เป็นธรรมชาติก็เลยเป็นตัวเองไปเลยแล้วกันแค่ลดคำหยาบลงนิดนึง
ไม่ก็เรียกได้ว่าพวกเราเป็นมืออาชีพขึ้นนั่นแหละครับ
<laughs> ใช่ใช่
ด้วยความที่พวกเราได้มาทำงานในวงการ แล้วก็
นี่ คนนี้เขามาหล่อไง
เออ
ใช่ไหม
วันนี้ไม่ตลกนะ
ไม่แล้วก็นี่ไงวันนี้ไม่ตลกวันนี้ไม่ตลกแล้วก็เรียกได้ว่าพอพวกเราเจอพี่ๆแฟนคลับเนาะพวกเราก็ แบบว่าตื่นเต้นแล้วก็ขอบคุณทุกครั้งนั่นแหละครับที่พวกเราเจอเขาอะไรเงี้ยแล้ว พวกเราก็เป็นแค่เด็กธรรมดาที่วันนี้มีทุกคนมาตามอะไรเงี้ยครับก็ไม่คิดว่าจะมาถึงจุดนี้ได้
อ่า
ใช่ก็เลยแรกๆพวกเราจะมีไม่ชินบ้างแต่ตอนนี้ผมก็พยายามปรับตัวแล้วก็แบบว่าเข้าสู่วงการอะไรอย่างงี้ให้มากขึ้นอย่างเงี้ยครับประมาณนั้น
ใช่ตอนนี้ อ่า ตอนนี้เราก็แบบชีเสิร์ฟเป็นไงชีเสิร์ฟเป็น
เป็นพี่ดารานะเออตอนนี้เป็นพี่ดารากันแล้วนะ
ได้
ฮอปเหยิน
จะได้เป็นไอดอลของเด็กๆ
เย็นเลยเย็นเลยเดี๋ยวผมพาไปดัดฟันเอง
โตโต้บีมมาครับวันนี้บอกว่าดีๆนะพี่วันนี้ทำดีๆเราต้องเป็นไอดอลของเด็กๆทุกคน
เป็นไอดอลของเด็ก
แล้วโตโต้อะคะ
วันนี้ความพิเศษของโตโต้ที่จะให้แบบว่าขอบคุณแฟนคลับเออยังไงดี
ๆความพิเศษ ความพิเศษเหรอครับ แบบมีอะไรพิเศษ
ความพิเศษ
วันนี้เหรอครับก็คงเป็น แต่งหน้าเบอร์00แล้วกันครับ
ใช่ครับพิเศษจริงครับโตโต้ขาวกว่าป้ายครับตอนเนี้ย
เขาแต่งหน้าแบบ แล้วพี่ดูหน้าโตโต้คือขาวสุดในนี้ เขาแบบใช้รองพื้นสูงสุดเบอร์สูงสุดเลย
คือไม่ครับไม่ได้เจอเพราะว่าวันนี้โตโต้มาคนแรกแล้วโตโต้แต่งหน้าเสร็จแล้วโตโต้บอกว่าพี่ครับผมครีมอยู่ไหนอะ
เขาเรียกว่ามีออร่าค่ะ
ใช่
ครับผม ดีนะวันนี้ข้างหลังเป็นสีชมพูอะถ้าเป็นสีขาวถ่ายไม่ติดเลยนะ
เออเอาพงว่าไงล่ะ
ครับน่ารักครับ
อะเขาถามว่ารู้สึกยังไงวันนี้
อ๋อ
อ๋อ
อ๋อรู้สึกยังไงก็
ไอ้นี่เนียนตลอดเลย
ไม่เนียนครับไม่เนียน ก็แบบว่าอย่างที่ผมบอกไปก็ดีใจมากครับที่แบบว่า มีแฟนคลับมาเยอะขนาดนี้ผมไม่คิดว่าแบบซีรีส์เราจบไปตั้งแต่ปีแล้วแล้วเขาก็ยังแบบยังติดตามเราจนถึงตอนนี้ก็ขอบคุณอีกครั้งแล้วกันครับขอบคุณมากๆเลยครับ
อะไรเป็นอะไรมาให้แฟน
ก็มีเตรียมแสดงโชว์เนาะ
โฟกเต้นหมูเด้งให้ดู
อุ้ยงานนี้ไม่ได้ครับงานนี้เป็นงานที่สุภาพเรียบร้อยสงบเสงี่ยมครับผม
โอ้โห สุภาพเรียบร้อย
โอ้อย่าเต้นนะวันนี้หมูเด้ง โฟกอะ
แต่สำหรับ เติบโตยังไงบ้างในพัก
อะไรนะครับ
เติบโตยังไงบ้างคะได้
เติบโตยังไงบ้าง แบบที่เราเข้ามาทำงานในวงการ
ได้เรียนรู้อะไร
ได้เรียนรู้อะไร
ก็จากสมัยก่อนผมก็เป็นคนธรรมดาคนหนึงก็ ออกมาข้างนอกไม่ได้คิดอะไรครับ แต่ว่าพอมาถึงตรงนี้แล้ว ผมรู้สึกว่าการวางตัวหรือว่าคำพูดคำจามันต้องดีขึ้นกว่าแต่ก่อน เพราะว่าแบบ มีคนรู้จักเรามากขึ้นแล้ว เราไม่สามารถทำตัวแบบว่าปกติแบบว่าในสังคมได้
เราเป็นไอดอลของเด็ก
ต้องเป็นไอดอลของเด็กๆ
บอกแล้ววันนี้โตโต้บีมมา
เติบโตยังไงบ้างคะ
อ๋อ ครับ ก็ มีหลายอย่างที่พัฒนามากขึ้นครับ เช่น ร่างกาย
คือเต้นเก่ง
ใช่เพราะเหมือนแบบเราเริ่มมีความสัมพันธ์กับร่างกายมากขึ้น
ฮะ
เราเริ่มอยู่ใน วงการนี้ผมคิดว่าหลายคนก็อาจจะให้แบบเรามีความสัมพันธ์กับร่างกายอย่างดี บางคนยังไม่สนิทก็แบบให้ไปดีท็อกกันอย่างเงี้ยครับ
วันนี้พี่เกิดพูดอะไร
อะไรนะครับ
สำหรับทีมสนิทเลยกับร่างกาย
ใช่ก็สนิทกันมากขึ้นครับ ก็หลายคนในค่ายก็เริ่มสนิทกันมากขึ้น
เมื่อกี้พี่ยังเดินสะดุดบันไดอยู่เลย
ก็ ตลอดปีที่ผ่านมาก็รู้สึกว่า ทุกๆคนเริ่มชินกับวงการครับแล้วก็มีความเป็นมืออาชีพมากขึ้นแล้วก็มีการที่เรารู้ว่าแบบ เฮ้ยเราควรปฏิบัติตัวยังไงทั้งในเรื่องของการเตรียมพร้อมสำหรับการถ่ายทำแสดงครับแล้วก็ในเรื่องของความสามารถทุกคนก็พัฒนาขึ้นเรื่อยๆครับเราก็ในเรื่องของความสัมพันธ์ของเพื่อนเพื่อนพี่น้องก็ทุกคนก็ที่สนิทกัน
อ่าฮะ ใช่ เอาจริงแต่ผมรู้สึกว่าเรื่องความเคยชินอาจจะแบบเวลาเจอแฟนคลับอะไรเงี้ยผมอาจจะไม่ชินมากผมรู้สึกว่าผม ขึ้นเวทีทุกครั้งก็ยังแบบเขินอยู่ทุกครั้ง
การตื่นเต้น
ก็ตื่นเต้นอยู่นะครับเวลาแบบเจอคนรู้สึกว่าแบบเวลาทำอะไรแบบยังไงอ่ะ ก็บอกไว้ก่อนไม่ได้
แต่ก็สนิทกับร่างกายขึ้นเยอะแล้ว
มันก็สนิทกับร่างกายขึ้นแบบเอ้ยโย ผมทักร่างกายตัวเองไง
โอเคโอเค
อ่ะเอาพูดถึงเนาะของเรามีประกาศแล้วนะ fan meet เป็นธีมนะคะ
สวนสนุกครับผม
ใช่ครับ
เป็นไงบ้างคะ
ใช่
แล้วสนุกไหม
เนี่ย
ก็สนุกสิ
เรียกได้ว่า
เรารู้อะไรมาแล้วบ้างที่พอที่จะบอกได้
เราไปถ่าย
พวกเราถ่ายโปสเตอร์กันแล้วครับผม
เออ
ใช่
มี spoil มาแล้วแล้วก็เรียกได้ว่าตอนนี้อยู่ในช่วงที่พวกเรากำลังซ้อมโชว์แล้วก็
ใช่
คุยกันเรื่องแบบว่าโชว์อยู่ครับผมใช่ว่าโชว์จะเป็นยังไงหรือว่าจะออกไปทางทิศทางไหนเพราะว่า เรียกว่าไงเหมือนตอนนี้ทางค่ายก็อยากให้ แบบว่า
พัฒนาเรื่อง
โชว์มัน สัมพันธ์กับนักแสดงด้วยอะไรเงี้ยหมายถึงว่าแบบ
มีเรื่องราว
แต่น่าจะไม่สัมพันธ์กับ
ใช่มีเรื่องราว
NJ
ใช่เพราะผมเมื่อกี้โปรเกรสบอกสนิทกับร่างกายผมยังเดินสะดุดบันไดอยู่เลย
แต่ว่าด้วยความที่มันเป็นธีมแบบสวนสนุกเนาะ เราจะต้องแบบเตรียมอะไรยังไงหรือเปล่าเขาบอกให้เราเตรียมอะไรหรือเปล่า
อ่า
แจกความสุขให้พี่ๆแฟนๆครับ
ถ้าสวนสนุกเราก็ต้องสนุกสิเพราะว่ายังไงเราก็แบบรู้สึกว่ามันต้องแบบสนุกแน่
ใช่อยู่แล้ว
แสดงว่ามันต้องสนุกสุดเหวี่ยงเพราะว่าในสวนสนุกมันมีเครื่องเล่นที่มัน
เดี๋ยวมีม้าหมุนให้พี่ๆเล่นครับ
ฮะ
มันน่าจะ
รถไฟเหาะในฮอลล์อะไรอย่างงี้ ใช่ไหม
ใช่
สนุกแบบรถไฟเหาะใช่ไหม
อ่า
เต้น
ก็ต้อง
อันนั้นน่าจะหัวใจวายครับรถไฟเหาะ
จริงๆทุกคนมีส่วนได้ create โชว์ไหมหมายถึงว่าใน part ของ fan meet อะไรอย่างเงี้ย
ใช่ครับ
ถ้าสำหรับผมเหมือนจะยังไม่มีนะที่แบบ
ผมว่าถ้าเรื่องโชว์ต่างๆ อาจจะต้องรอดูอีกสักพักครับเพราะผมว่าเพื่อนๆทั้ง 21 คนเนี่ยต่างคนมียังไงดี ไม่ใช่แค่ตัวหลักแต่ว่าทั้งเพื่อนๆที่เป็นทุกคนเลย
ใช่ครับ
มีความสามารถที่แต่ละอย่าง
แตกต่างกันอย่างนี้
ใช่ครับ แล้วแบบผมว่าทุกคนมี potential มากพอที่แบบจะพร้อมโชว์ในศักยภาพต่างๆ ที่แบบแต่ละคนถนัด
งั้นอย่างนี้ดีกว่า เราอยากให้แฟนๆเตรียมตัวอะไรยังไงบ้างเนาะสำหรับที่จะแบบมาร่วม fan meet ของเรา
เตรียมมุกมาเล่น
ถ้าเรื่องการเตรียมตัวเนี่ยอาจจะเป็นเรื่องการรอกดบัตรวันนี้ครับเพราะอาจจะมีการแย่งชิงเล็กน้อย แต่ถ้ามาในงานผมว่าอยากให้ทุกคนเป็น feel แบบ enjoy กับทุกคนมากกว่า enjoy กับโชว์ที่พวกเราแบบพยายามเตรียมตัวมาอะไรแบบนี้มากกว่า
ผมอยากให้
ให้ทุกคนลอง create ในมุมที่คุณอยากเห็นใน fan meet อยากจะทำโชว์อะไร
เอาแค่พวกเราก่อน
แค่พวกเรา
โชว์อะไรเหรอ
เอออยากทำในสิ่งที่ไม่เคยทำอะไร
โดดหนังยางนะโดดหนังยาง
ผมอยากเต้นครับผมอยากเต้น
โตโต้อยากเต้น
เฮ้ยแต่ว่าเมื่อกี้คำถามเมื่อกี้คือมีอยากให้พี่ๆเตรียมอะไรใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
คือผมอยากให้พี่ๆเตรียมมุกมาเล่นกับพวกผมครับ
เตรียม
เตรียมมุกมาเล่นกับพวกผม
ช่วงนี้น้องเขาอินมุกอยู่
อ่า
กำลังหัด
อ่ะขอสมุกขอสมุกโต้ขอสมุก
ในไลฟ์ไม่มีหรอกคำคม
ไม่เลยเล่นไปแล้วไม่เป็นไรไม่มียังไม่มี
อ๋อ
ใหม่มาเล่นกันหน่อย
มาเล่นมุกกันนะครับ ผมอยากเล่นมุก
เออ เยี่ยมเลย
อยากให้แฟนๆแต่งตัวยังไง
เออมีไหมมีทีมแต่งตัวให้มันดูแบบ
แบบเป็นตัวตลกเลย
ถ้าที่แต่งตัวจะเป็นยังไงแบบสนุกสนุกสีสันสีสันไหม
ถ้าธีมเดี๋ยว
color เหรอ
เดี๋ยวดูในอนาคตดีกว่าเดี๋ยวผมว่าเดี๋ยวคงแจ้ง
ทีมเด็กแว้น
ไม่ผมว่าเดี๋ยวน่าจะเดี๋ยวทางเทียร์น่าจะประกาศครับผมเพราะว่าเหมือนในทุกๆงานที่เราพยายามจะให้แฟนคลับมีส่วนร่วมกับการแต่งตัวแบบของพวกเราอะไรเงี้ยครับ
ใช่
อย่างเช่นตอน EP สุดท้ายก็แต่งตัวเป็นผู้ปกครองเนาะแล้วพวกเราเหมือนเป็นนักเรียน ใช่ก็แบบเทียร์พยายามจะให้
วันประถมนิเทศ
ทุกคนแบบว่าแต่งตัวสัมพันธ์กับพวกเรา
เปลี่ยนได้ไหมเป็นพวกเราเป็นผู้ปกครองแล้วเดี๋ยวให้แฟนคลับไปเป็นนักเรียน
โอ้จะดีเหรอฮะ
ได้ไหมเราสลับ
ไม่ติดนะครับ
ไม่ใช่ไม่ติดไม่
แล้วเรามีแผนจะไปต่างประเทศไหม
ไป
ไปต่างประเทศเหรอครับ
อยู่ในช่วงที่กำลังดิวอยู่
ใช่
ใช่
จองตั๋วอยู่ครับอยากไปเที่ยวอยู่
อยากไปเที่ยว
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ fan meet พี่
ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่เป็น feel แบบอยากไปเจอแฟนๆต่างประเทศบ้างไหม
สำหรับผมก็ถ้าแบบเป็น fan meet ต่างประเทศก็อยากเจอแฟนคลับนะครับ
อยากเจออยากเจอ
ใช่ ก็อาจจะแบบมีด้วย ไม่รู้ดีต้องพูดยังไงอ่ะอาจจะเงื่อนไขบางอย่างนิดหน่อย
เรียกได้ว่าพวกเราอยากเจอแฟนคลับทุกที่แหละ
ใช่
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 เพราะว่า
จริงๆเวลาแบบมีคนรู้จักเราอย่างเงี้ย
ใช่ เพราะว่าก็เห็นแบบว่าต่างชาติ
เราก็ดีใจ
tag story เรามาอะไรเงี้ยไม่ว่าจะเป็นภาษาอังกฤษ ไม่ว่าจะอ่านออกบ้างอ่านไม่ออกบ้างอะไรเงี้ยครับ ใช่แต่พวกเราก็อยากเจอพี่ๆแฟนคลับทุกคนครับ
ไม่เราก็ใช้ translate เอา
เออ
เชื่อว่าแบบว่า
แคปรูปแล้วก็
มี inter fan ที่อายุแบบยังน้อยๆยังไม่สามารถบินมาได้อะไรเงี้ย
ใช่ครับ
เพราะฉะนั้นวันนี้โปรเกรสจะฝากถึง inter fan
เราก็อยากไปเจอเขาในประเทศของเขาได้ไปเรียนรู้วัฒนธรรมเขาด้วยอะไรเงี้ย
ไอ้ไปเรียนมาเนี่ย <laughs> วัฒนธรรม
ไม่ใช่เรียนแลกเปลี่ยนนะอามอน
แค่แต่นะ
แต่ที่แน่ๆเอาอันใกล้ๆนี้ก่อนก็ได้เนาะ fan meet ของเรา
ได้
ใช่ครับ
เอาเป็นว่ามาเจอกันที่ไทยก่อนดีกว่าครับผม
ไป fan meet ต่างประเทศอันนี้ค่อยตกลงกันค่อยว่ากัน
ใช่อยู่
โป๊กลองฝากเชิญชวนให้แฟนๆ
ปล่อยเป็นเรื่องของอนาคต
เตรียมซื้อบัตร
ครับก็เตรียมกดบัตรนะครับ ถ้ากดไม่ทันก็ดูดีๆครับ ถ้าจะไปซื้อต่อจากใครผมไม่อยากให้แบบว่า พี่ๆเสียใจภายหลังว่าแบบอาจจะมีการโกงกันอะไรเงี้ย ผมไม่อยากให้เกิดเรื่องนี้ขึ้นก็สู้ๆนะครับกับการกดบัตรแล้วก็มาเจอพวกผมเยอะๆเลยนะครับ
เรื่อง up ราคาบัตรด้วยครับ รบกวนฝากไว้ว่า พยายามอย่า up ดีกว่า เพราะว่า เรียกว่าไงผมอยากให้คนที่
ทุกคนมาเจอผมอยากให้ทุกคนมาเจอมากกว่า
อยากเจอจริง ๆ ได้มาเจอพวกเราใช่
ใช่เพราะว่าบางทีคนบางคนก็แบบอาจจะกดบัตรไม่ทัน
คนบางคน
ไม่แบบหลายคนที่แบบกดบัตรไม่ทันเช่นผมเองก็แบบอาจจะกดบัตรคอนเสิร์ตบางคอนเสิร์ตไม่ทันเหมือนกัน
โปรเกรสลองขอร้องไหมขอร้องว่าอย่าเอาบัตรไป up กันเลยคะ
ใช่ก็อย่าเอาบัตรไป up กันเลยครับผมเข้าใจทุกคนนะผมก็เคยโดน up บัตรราคาคอนเสิร์ตมาแล้วเหมือนกันผมก็เข้าใจแฟนคลับทุกคนนะครับที่แบบโดนแบบ up ราคาบัตร
ใช้ bot ใช้อะไรพวกเนี้ย
ใช่
auto click อะไรเงี้ยครับ
รู้ได้ไงเนี่ย
เพราะเราก็ทำไม่ใช่
ไม่ใช่
งั้นลองให้กิจกับโป๊ปลองแบบมีคาถาในการกดบัตรให้แฟนๆหน่อย
คาถากดบัตร
คาถากดบัตรสักหนึ่งคาถา
ก็ เชื่อกูมาได้
พี่พบมีไหมพี่พบมีไหมพี่ขอแบบที่เราสอบตามได้
นะโมพุทโธขอชนะบอล
ชนะบอล
กดคนละซีก
คะของที่
เห็นขึ้นจอ เห็นขึ้นจอ
อ๋อของเทมิวสิกใช่ไหมครับ ยังไงดี ถ้าเรื่องของเพลงเนี่ยอาจจะเป็นตอนนี้อยู่ในช่วงเวลาในการแบบตกลงคุยเรื่องแนวทางต่างๆก่อนดีกว่า เพราะว่าตอนนี้ไม่ใช่มีแผนแค่ผมนะครับอาจจะเป็นเพิ่มมามีโชคแล้วก็น้องโตโต้ครับใช่หรืออาจจะมีคนอื่นใช่ครับผม
แต่ว่าของเราของโซโล่เดี่ยวเนาะ
ใช่ครับเพราะตอนนี้อาจจะเป็นช่วงเวลาที่แบบเหมือนกำลังวางแผนอยู่ว่าแบบอาจจะไป ทำเพลงแนวทางไหนมากกว่าครับแต่อาจจะแบบยังไม่ได้มี การยังไงดีดำเนินการไปเยอะขนาดนั้นเรื่องเพลงใช่ครับแต่อาจจะมี ดนตรีต่างๆที่ยังไงดีผมว่ารอในงานดีกว่ามี spoil
อ๋อแสดงว่าจะ spoil ในงาน
ใช่ครับ
หมอลำ
งานนี้เลยครับ
แล้วก็มีโตโต้เนอะ part เพลง
โตโต้ part เพลง
ครับผม
โตโต้เรา spoil นี้ไหม
spoil ได้ไหมอ่ะ
ก็ spoil เรา
นิดหน่อยนิดหน่อยนิดหน่อยเดี๋ยวนิดหน่อย
เดี๋ยวไปถามนะ
เอ้ย
spoil ในงาน spoil ในงาน
นิดเดียวนิดเดียว
spoil ในงาน
เอางี้เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราจะมีแถลงเปิดตัวในเรื่องของ Tia Music อีกรอบหนึ่ง ใช่
วันนี้เราไม่ได้โตโต้จะ spoil ไหมเรื่องเพลงโตโต้
ไม่วันนี้จะมี
ก็ต้องบอกเดี๋ยวไปถามก่อน
spoil ในงานแล้วกันครับ spoil
เออ
เหมือนกันเหมือนกันครับเหมือนกัน
มีในงานเลยใครรอติดตามได้เลย
ข้างหลังเมมเลย
เออโตโต้ล่าสุดเนาะเห็น ตาต้าเนาะพี่ชาย
อ๋อครับผม
เป็นไงบ้างคะ
ก็
เก็บความลับนี้มานาน
เก็บมาประมาณตั้งแต่เดือน4นะครับ ตั้งแต่เดือน4ปีที่แล้วครับ ก็มาเกือบปีแล้วครับก็เก็บความลับก็ยากอยู่ครับ
ความลับ
ความลับความลับ
ผมใส่เด็กดัดฟันอยู่เลย
อ๋อ sorry sorry
แล้วความรักอะ
แล้วเป็นไงบ้างคะพอแบบ
พอเราได้พูดแล้ว
ก็กระแสใน X ค่อนข้างดีครับผมก็ตกใจอยู่
เป็นไงบ้างพอเราเห็นเขาบน stage แล้วมีได้คุยกับตาต้าไหม
ผมโทรไปหาบ้างครับผม ก็ รู้สึกว่าพี่เขา ก็ภูมิใจครับ
แล้วเราอะ
ผมทำไมนะครับ
เราอยากเป็น
เราแบบภูมิใจยังไง
ภูมิใจ
ผมภูมิใจตัวพี่มากครับผมก็
วันที่แบบว่าพอเห็นแบบว่าเขาต่างๆเนอะบน stage อย่างเงี้ยเราเป็นยังไงชั่วโมงนั้น moment นั้น
รู้สึกโอ้โห เป็นไงดีใจมากครับก็ มันเปิดตัวมาแบบ ไม่คาดคิดอะครับ
ดีเลยใช่ไหม เราทำท่ายังไงเราทำท่ายังไงพอเห็นปุ๊บเราทำท่ายังไง
ก็ตอนนั้นผมดูพี่ไลฟ์อยู่ใช่ไหมครับ ผมก็แบบ กระโดดเลยครับแบบ
กระโดดยังไง
ตกใจ
กระโดดยังไงกระโดดยังไง
ไม่ได้กระโดดอย่างนั้นนะพอเห็นพี่แบบ อยู่ตรง stage แล้วก็ เฮ้ยนั่นคือพี่ตัวเองก็งง
ใช่เพราะจริงๆผมก็ภูมิใจแทนแบบโตโต้นะดูแบบเฮ้ยพี่แบบโคตรเท่เลยแบบตาต้าอุ้ย ตอนนั้นผมยังจำได้เลยผมแบบยังยืนดูตาต้าไอ้ยืนดูโตโต้เล่นคอนเล่นตรงเนี้ยกับตาต้าอยู่ แบบเฮ้ยแบบไปไกลขนาดนี้เลยเหรอแบบภูมิใจแทน
แต่ละคนมี part อะไรที่อยากจะทำนอกจากการเป็นนักแสดง
นักแสดงกับนักร้องที่วางไว้แล้ว
ตอนนี้ผมอยากถอดเสื้อสูท
ร้อนมาก
ร้อนครับร้อน
ผมอยาก ร้องเต้นเหมือนเดิม
เราก็อยากเต้น
ถ้าเป็นในอนาคตอะผมอยากจะแบบยังไงอะแบบ อยากจะอาจจะแบบทำแบบ character อื่นบ้างเช่นแบบไม่ใช่แบบเป็นแบบนางเอกอย่างเดียวอาจจะเป็นแบบตัวร้ายอะไรเงี้ย แบบ scene แบบฆ่าคน
เฮ้ยเฮ้ย
ได้ไหม
ผมอยากเป็นมาเฟียครับ
อยากเป็นมาเฟีย
ว่าอยากเป็นอะไร
เป็นคนดีพอแล้ว
อยากเป็นนักแข่งรถอะครับ แต่มันต้องมีหมอ
ชีวิตจริงใช่ไหม
ม่อนอยากเป็นแบบอยากเป็นจริงม่อนอ่ะ
ทั้งในหนังก่อนก็ได้ครับ
เอาของจริงด้วยเหรอ
เอาของจริงด้วยเหรอ
ชอบเรื่องรถเหรอ
ชอบชอบครับ
ชอบแค่ไหนถึงขั้นสะสมไหม
สะสม
หมายถึงว่ามีพวกโมเดลอะไรอย่างเงี้ยเกี่ยวกับรถสะสมอะไรอย่างเงี้ยไหมลูก
อ๋อ สะสมไหม ก็ชอบหมดนะฮะ มีก็ดีฮะ
ลองดูเผื่อจะได้เห็นอีกลุคนึงเนาะ
ชอบแค่ไหนไม่รู้รู้แค่ว่าทุกวันนี้ไออัลมอนด์ login YouTube อยู่ในที่บริษัทเนาะที่ผมเคยพูดไปอ่ะ ขึ้นมาไม่มีเพลงให้ผมฟังเลย
มีแต่อะไร
แลมโบเฟอร์รารี่อะไรก็ไม่รู้
ไม่จริงไม่จริงไม่จริงครับ
เดี๋ยวผมถ่ายลง story ให้ดู
เวฟร้อยสกู
เฮ้ยไม่เอาไม่เอา
ไม่แต่ที่ม่อนดูนี่ไม่ใช่รถอย่างเดียวนะ
อะไร
ก็แบบอาจจะมีแบบ ไม่พูดเลย
เอ้าอย่าอย่างนี้มันค้างคา
ไม่ มันก็ไม่รู้ให้ทุกคนเดาเองแล้วกัน เราใช้แบบรถแรงอะไรอย่างนี้
แล้วเอ็นเจอ่ะ
แต่ว่า
อันนี้เขาอยากเป็นผู้ร้ายอันนี้อยากเป็นนักแข่งรถ
แต่จริงๆเป็นนักแข่งรถมันอันตรายนะฮะ
อันตราย
ต้องมีหมอ
เฮ้ยฮอปแล้วจังหวะนี้ฮอปแล้ว
ฮอปยังฮอปยัง
เหยินกันหมดแล้ว คลินิกจัดฟันใกล้ฉัน
พี่เอามันไปเก็บได้ไหมอ่ะ
เราสมองพี่กันมา
พูดไปก่อนฟังไม่รู้เรื่องเลยว่าแปลว่าอะไร
เรื่องหน้าเอ็นเจจะแบบมาในลุคแบบนิ่งๆไหม
ผมว่าดีเลยครับ
มีแต่คนอยากให้ผมเป็นประธานบริษัท
ลองดูไหมลองดูไหม
ผมว่าถ้าประธานบริษัท
น่าจะในงานอื่น
น่าจะต้องเป็นแบบเนี่ยครับ อะไรนะ ที่เหมือนเรื่องที่เขาเพิ่งมีไปอ่ะ ที่ปอนกับภูวินเล่นนะครับ
อ๋อ
ผมว่าต้องเป็น feel นั้นมากกว่าครับผม แต่จริงๆอะผมอยากเป็น เนี่ย อยากเป็นมาเฟีย
มาเฟียอะไรครับ
ผมพูดจริงอยากเป็นมาเฟีย
มาเฟียจังหวัดอะไร
แต่มาเฟียไม่ตลกนะ
เดี๋ยวผมอย่างงี้
อันนี้ติดตลกเป็นไม่ได้
อันนี้ติดตลกติดตลก
ติดตลกอ่ะ
เนี่ยขนาดผมทำอย่างนี้ยังค่ะ
อ่ะโฟอ่ะ
ครับผมอยากเป็นคนปราบมาเฟียอีกรอบหนึงครับ
ว้าวเฮ้ย
เฮ้ยอันนี้เตรียมกันมาปะเนี่ย
อันนี้คือจะอยู่กัดกัน อันนี้คือจะอยู่กัดกันไปทุกเรื่องเลยใช่ไหม
พี่เขาข้ามผม
ก็คือจะตามไปทุกเรื่องเรื่องไหนมี
ทำไม ทำไมมันเบียด
เขาจะตามไป
sorry sorry
แล้วฝั่งนี้ค่ะ
อ้าวพี่
พี่พ่อเป็นอะไร
อยากเป็นอะไรครับอยากเป็นอะไร
อาจจะสนใจเรื่องการแสดงละครที่อาจจะแหวกแนวแบบ ก็เป็นหมอ
อ่า
ไม่ว่าตอนแรกๆที่เราแบบแสดงกันเป็นนักเรียนแล้วก็มาเป็นเรื่องของชีวิตต่าง
อยากให้โตขึ้นใช่ไหม อยากเป็นหมอ อยากเป็น พยาบาล
เออเป็นพยาบาลไม่ได้เราเนี่ย
อยากเป็นครูไง ไม่ทันแล้ว
ไปถึงบทในอนาคตเลย
ในอนาคต
ไม่รู้เหมือนกันครับไม่คิดดีกว่าอยากถึงว่าทำยิ่งกว่า
ได้หมดเราเป็นนักแสดงรับบททุกบท
พี่เกียรติเหมือนผมว่ามาเลยครับมาเลยครับ
ฝากถึงแฟนๆทุกคนหน่อยเนาะที่เตรียมไปเจอเราและจะอยู่ให้ ให้
ก็
พูดกับคนละคนละกันเริ่มจากที่ผมก่อนค่ะ
โอเคครับได้ครับ
มีอะไรอยากบอกแฟน
แบบว่าพูดขอบคุณแฟนคลับหน่อยที่มากันทุกคน
ก็สำหรับงาน ThanksGiving นะครับก็ขอขอบคุณทุกคนมากๆครับที่มาให้กำลังใจเราในวันนี้รู้สึกว่าได้กำลังใจเยอะมากๆแล้วก็ขอบคุณสำหรับปีที่ผ่านมาครับ ตั้งแต่ก่อนการแสดงตอนที่กำลังเปิดกองกันแล้วก็วันนี้ที่เรามีงานมีทั้ง เรื่องของ food support เรื่องของการให้ของขวัญหรือว่าให้กำลังใจแค่นี้ก็ขอบคุณครับ
ครับ ก็วันนี้ก็ ขอบคุณทุกคนครับที่เหมือนมาแวะมาหากันในวันนี้ดีกว่า ก็ดีใจครับที่แบบทุกคนหลายๆคนแบบพยายามมาติดมาหาเราซึ่งบางคนวันนี้อาจจะติดงานอะไรก็แบบยังลามาแต่เช้าแบบต้องขอบคุณทุกคนมากๆเลยครับที่แบบยังมีโอกาสแบบมาหาแต่เช้าแล้วก็มานั่งรอถึงตอนเย็นตอนแบบกว่าจะเลิกกว่าจะเริ่มอะไรอย่างนี้ก็ต้องขอบคุณทุกคนมาก
เอาผมเลยเหรอ แต่วันนี้ผมอยากขอบคุณทุกคนที่บางคนก็อาจจะโดดเรียนมา โดดงานมา ก็เชื่อผมนะครับ กลับไปทำงานกลับไปเรียนก่อน คือไม่งั้นเราจะโดนด่านะครับ
พูดปุ๊บทุกคนในนี้ลุกหมดเลย
ลุกกลับหมดเลย
ไอ้ก็แบบเป็นห่วงไงบางทีแบบเราแบบลางานมาบางทีแบบมันจะตามงานไม่ทันอะไรอย่างนี้
ตั้งใจ
คือผมเกรงใจด้วยเวลาแบบ ด้วยความที่แบบงานมันธรรมดาเนาะก็แบบ ก็แบบถือว่าวันนี้ก็ถือว่าคนเยอะมากๆแล้วผมก็ภูมิใจในสิ่งที่แบบ พวกเราทำด้วยกันมา แล้วก็อยากขอบคุณแฟนคลับทุกคนที่ support เรามาตลอดนะครับขอบคุณครับ
ถึงงานจะธรรมดาแต่ว่ารู้ป่าวว่าความไม่ธรรมดาคือการที่มีพี่ๆมารอเยอะขนาดนี้
ลืมเลยคราวเนี้ย <laughs> มันเล่นงี้ผมลืมเลยก็เรียกว่าขอบคุณทุกคนแล้วกันครับผม ไม่คิดว่าคนจะมาเยอะขนาดนี้ทั้งที่งานเป็นวันธรรมดา แล้วก็ เป็นงานที่แบบว่า คือมันจำกัดสิทธิ์การเข้าด้วยไม่คิดว่าแบบจะมีคนมายืนรอรอบงานหรือแบบมีคนมายืนรอพวกเราเยอะขนาดนี้ใช่ครับผม ขอบคุณที่ยังไม่ลืมกันเดี๋ยวาครับ ใช่ มาละมาละ
Thank you to everybody who joined this event. Thank you.
ฮะ
inter fan
ครับก็ผมเป็นคนไทยทุกคนก็พูดไปหมดแล้วแล้วโตโต้พูดภาษาอังกฤษ
ขอจบสวยๆ
ขอจบสวย
จบสวยๆครับก็ มันขอบคุณเหมือนกันครับแต่เป็นภาษาจีนไหม
ๆอ่ะ
เชี่ยเชี่ยครับเชี่ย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 เราชื่อ
เฮ้ยเป็นครู
อ๋อเป็นครู
เนี่ยเขาเราชื่อ
เชี่ยเชี่ยครับเชี่ยเชี่ย
เดี๋ยวเราแบบพูดพร้อมกันแล้วกัน ขอบคุณครับรักนะครับทุกคนอะไรอย่างเงี้ยอยากจะ
โอเคขอบคุณครับรักนะครับทุกคน
โอ้โห
3 2 1
ขอบคุณครับรักนะครับทุกคน
รักนะเว้ย
ตะโกนตะโกน
รักนะเว้ย
รักนะเว้ย
ไม่มีใครเล่นด้วยเลย
ไม่เล่นด้วยเลยเดี๋ยวนี้
เด็กๆครับลูกนะลูกตรงนี้นะคะหนึ่งสองสาม ขอกล้องนี้นะคะกล้องนี้นะ ขอบคุณค่ะ
ก็ไหนยกมือเลยนะครับ ไล่เลยพี่ไล่ไปนู่นนะได้ครับ
อันนั้น
ข้าม
ตรงนี้ก่อนนี้ก่อน
โอเคครับอันไหนต่อครับ
ขอกล้องนี้ก่อนนะ
ได้ครับ
คนมองนะหนึ่งสองสาม
กล้องนี้ก่อนนี้ก่อน